ครับท่านผู้ชมมาดูไอ้เจ้าแมวไข่ต้มมันกำลังทำอะไรอยู่ที่โคนต้นมะเขือครับ มาก้นเอาจริงเอาจัง อ๋ออย่างนี้นี่เองครับท่านผู้ชม นึกว่ามันจะทำอะไรที่ไหนได้ มันหาที่ฉี่ โอ้ โดนแมวไข่ต้มหลอกซะแล้วครับท่านผู้ชม อ่า นี่กำลังกลบครับ มีภาษิตว่า แมวขี้ แมวกลบ คนขี้คนล้าง หมาขี้หนีเลยครับท่านผู้ชม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ